ไม่เคย
โอเค ไม่เคยอย่างนั้นนะทุกคน ไม่เคย ไม่ได้ไม่เหมือนร้องไงไม่เหมือน
อย่าออกนาสิก
ไม่ยังไง
คำไม่เคยไม่เคยเคยพูดคำว่าไม่เคยป่ะ
ไม่เคย
แม่พูดได้อ่ะ
ไม่เคย
ไม่เคย ร้องให้มันตัวสั่นตัวคลอนร้องทั้งตัว
ไม่เคย
เครือนะเครือ
ไม่เคย
ไม่ได้
ไม่เคย
โอเค ไม่เคยอย่างนั้นนะทุกคน ไม่เคย ไม่ได้ไม่เหมือนร้องไงไม่เหมือน
อย่าออกนาสิก
ไม่ยังไง
คำไม่เคยไม่เคยเคยพูดคำว่าไม่เคยป่ะ
ไม่เคย
แม่พูดได้อ่ะ
ไม่เคย
ไม่เคย ร้องให้มันตัวสั่นตัวคลอนร้องทั้งตัว
ไม่เคย
เครือนะเครือ
ไม่เคย
ไม่ได้
ไม่เคย
โอเค ไม่เคยอย่างนั้นนะทุกคน ไม่เคย ไม่ได้ไม่เหมือนร้องไงไม่เหมือน
อย่าออกนาสิก
ไม่ยังไง
คำไม่เคยไม่เคยเคยพูดคำว่าไม่เคยป่ะ
ไม่เคย
แม่พูดได้อ่ะ
ไม่เคย
ไม่เคย ร้องให้มันตัวสั่นตัวคลอนร้องทั้งตัว
ไม่เคย
เครือนะเครือ
ไม่เคย
ไม่ได้
ไม่เคย
โอเค ไม่เคยอย่างนั้นนะทุกคน ไม่เคย ไม่ได้ไม่เหมือนร้องไงไม่เหมือน
อย่าออกนาสิก
ไม่ยังไง
คำไม่เคยไม่เคยเคยพูดคำว่าไม่เคยป่ะ
ไม่เคย
แม่พูดได้อ่ะ
ไม่เคย
ไม่เคย ร้องให้มันตัวสั่นตัวคลอนร้องทั้งตัว
ไม่เคย
เครือนะเครือ
ไม่เคย
ไม่ได้
ไม่เคย
โอเค ไม่เคยอย่างนั้นนะทุกคน ไม่เคย ไม่ได้ไม่เหมือนร้องไงไม่เหมือน
อย่าออกนาสิกดิเขา
ไม่ยังไงอะ
คำไม่เคยไม่เคยเคยพูดคำว่าไม่เคยป่ะ
ไม่เคย
เนี่ยพูดได้อ่ะ
ไม่เค
ไม่เคย
ย
ร้องให้มันตัวสั่นตัวคลอนร้องทั้งตัว ไป
ไม่เคย
เครือนะเครือ
<coughs> ไม่เคย ไม่ได้ว่ะ
เอาวะ เอาวะ